สวัสดีค่ะ รัฐมาแกงหน่อไม้ค่ะวันนี้ รัฐไม่มีใบยะนางนะคะ รัฐก็ใช้ รัฐก็ใช้ใบผักเสี้ยนนะคะ ใบผักเสี้ยน แล้วก็บดเอาน้ำเขานะคะ นี่เป็นยอดผักที่รัฐไปเก็บมานะคะ แล้วก็จะใส่ผักนี้ลงไปนะคะ ผักตำลึงนะคะ ใส่ผักตำลึงลงไป แกงหม้อใหญ่เลยนะคะ ใช้ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนกับใบ ใบกระเทียมนะคะ ทำเป็นน้ำใบยะนางนะคะ ไม่ต้องไปต้องไปง้อใบยะนางนะคะ อยู่เมืองนอก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นน้ำเขาไหมเนี่ย เขาก็จะข้นเหมือนน้ำ ไม่ต้องไปง้อเลยนะคะ ใบยะนางเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หม้อเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ผัก ผักตำลึงลงไปนะคะ ผักตำลึงป่าของเรานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำผักเสี้ยนนะคะ ใช้น้ำผักเสี้ยนแทนได้นะคะ หรือว่าใบกระเทียมบดก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาคั้นเอาน้ำเขานะคะ ใบผักเสี้ยนของเราที่ไปเก็บมาดองนี่แหละค่ะ เราก็ ทำเป็นน้ำใบยะนางได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คั้นไว้ได้ แล้วเสร็จแล้วเวลาได้เยอะๆนะคะ เราก็เก็บใส่กล่องใส่ถุงมัดไว้นะคะ มัดใส่ช่องช่องแข็งไว้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ เนี่ย แกงหน่อไม้นะคะ น่าทานไหมคะ ใส่ข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะ เนี่ย ใส่ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดต้มด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ยอดตำลึงป่าด้วยนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟแล้วนะคะ นะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าใครไม่มีใบยะนางนะคะ ก็ใช้ใบเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราบด เราก็คั้นเอานะคะ ใบกระเทียมก็ได้นะคะ ใบผักเสี้ยนก็ได้นะคะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วพอเราเอานำมาแกงเป็นหน่อไม้เนี่ย เขาก็ยิ่งจะอร่อยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ แกงหน่อไม้ ใช้ใบผักเสี้ยนนะคะ บดแล้วก็คั้น แทนใบยะนางนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ มามาค่ะ มาตักเอาค่ะ ใครอยากทานแกงหน่อไม้ หอมกลิ่นผักกะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีผักกะแยงนะ ไม่มีผักกะแยงก็อร่อยได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผักตำลึงใส่ลงไปได้ ข้าวโพดอ่อนก็ใส่ลงไปได้นะคะ ไม่มีใบยะนางนะคะ เราก็ใช้ใบ ผักเสี้ยนนะคะ ทำเป็นใบยะนางได้นะคะ มาค่ะ มาค่ะ ใครอยากทานมาตักได้เลยค่ะ มาตักไปทานได้เลยนะคะ แกงหน่อไม้ของรัฐนะคะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ ด้วยแกงหน่อไม้ร้อนๆค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย